ท้าวเวสสุวรรณคือหนึ่งในจตุโลกบาล ผู้พิทักษ์แห่งทิศเหนือ ท่านเคยเป็นกษัตริย์ทรงธรรมแห่งกรุงราชคฤห์ในอดีตกาล ชื่อเดิมของท่านคือกุเวร ผู้ปกครองด้วยความยุติธรรมและทานบารมี พระพรหมประทานอำนาจให้ท่านปกครองเหล่ายักษ์และวิญญาณ จึงได้รับนามว่าเวสสุวรรณ หมายถึงผู้เป็นใหญ่แห่งสมบัติ ท่านอาศัยอยู่ณป่าหิมพานต์ในปราสาททองคำอันลี้ลับ มีบริวารเป็นเหล่ายักษ์และทหารผีที่เชื่อฟังคำสั่งเพียงหนึ่งเดียว ผิวของท่านเป็นสีทองแดงเข้ม ดังแสงสุริยันยามเย็น ดวงตาแดงก่ำดังเปลวเพลิง สอดส่องความชั่วในทุกมิติ ฟันแหลมคมและเขี้ยวขาวสองข้าง แสดงถึงพลังแห่งการปราบปราม สวมมงกุฎยอดแหลม สูงสง่าแบบราชันแห่งยักษ์ สวมเกราะลายไทยสีแดงเลือดนก แซมทอง สะท้อนแสงทุกย่างก้าว ในพระหัตถ์ถือกระบองแก้ว ศาสตราสะกดอสูรและภูตผี พระวรกายสูงใหญ่ ยืนบนดอกบัวทองที่ลอยอยู่เหนือพื้นโลก ออร่าสีทองเปล่งรอบองค์ สะท้อนอำนาจแห่งสัจธรรม ท่านสามารถบันดาลทรัพย์สินให้แก่ผู้มีศรัทธาอย่างแท้จริง แต่ยังทรงหน้าที่ปราบมาร เฝ้าประตูยมโลกมิให้ผีร้ายหลุดพ้น รูปเคารพของท่านจึงทั้งน่าเกรงขามและเปี่ยมเมตตา เป็นเทพที่ทั้งคนเป็นและวิญญาณต่างเกรงกลัวและเคารพ และนี่คือท้าวเวสสุวรรณ เทพผู้พิทักษ์และผู้ถือครองขุมทรัพย์แห่งสวรรค์